โรคความจำเสื่อมมีหลายสาเหตุครับ โรคความจำเสื่อม ที่เราพบกันมากก็คือเสื่อมตามวัย เสื่อมตามอายุ อันที่สอง ความจำเสื่อมอันเกิดจากมีสมองขาดเลือด มีจุดสมองขาดเลือด อันที่สาม มีความผิดปกติ ที่ทำให้เกิดน้ำในโพรงสมองมากขึ้น เรียกว่าน้ำคั่งในโพรงสมอง หรืออันที่สี่ ไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติจาก เนื้องอก หรือเส้นเลือดผิดปกติในสมองก็ตาม หากว่า มีการรบกวน ระบบการดูดซึมของน้ำ น้ำในสมองสูงขึ้น น้ำในโพรงสมองมากขึ้น ก็ทำให้ ไปกดสมองส่วนควบคุมความทรงจำ ผู้ป่วยเหล่านี้ก็จะมีความจำเสื่อมแย่ลงได้ โรคความจำเสื่อม หากว่าเป็นความจำเสื่อมอันเนื่องมาจากสมองขาดเลือด สามารถรักษาได้ด้วยยา แต่ผู้ป่วยหากมีภาวะความจำเสื่อม อันเนื่องมาจากน้ำคั่งในโพรงสมอง หรือมีความผิดปกติในสมอง สามารถทำการผ่าตัดรักษาได้ ผู้ป่วยน้ำคั่งในโพรงสมองจะมีอาการสามอย่างหลักๆ ก็คือ หนึ่ง เดินซอยเท้า เดินยกขาไม่ขึ้น สอง ควบคุมการปัสสาวะไม่ได้ เมื่อปวดปัสสาวะจะเข้าห้องน้ำไม่ทัน หรือว่าถอดกางเกงไม่ทัน หรือถอดกระโปรงไม่ทัน อันที่สาม ผู้ป่วยจะมาด้วยความจำเสื่อม ผู้ป่วยเหล่านี้เป็นผู้ป่วยมักจะถูก ญาติญาติทอดทิ้ง เพราะคิดว่าพออายุเยอะก็จะเดินซอยเท้า เดินยกขาไม่ขึ้น ควบคุมการปัสสาวะไม่ได้ หากว่าผู้ป่วยที่เดินซอยเท้า เดินยกขาไม่ขึ้น ควบคุมการปัสสาวะไม่ได้ มาถึงโรงพยาบาล รักษาเร็ว ผ่าตัดใส่สาย ระบายน้ำในโพรงสมองออก ผู้ป่วยเหล่านี้สามารถจะกลับมาเดิน เกือบปกติหรือเป็นปกติได้ การควบคุมการปัสสาวะก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่หากว่าผู้ป่วยถูกทอดทิ้ง ไม่มีใครเหลียวแล ปล่อยให้ผู้ป่วยเดินซอยเท้าอยู่นานๆ การปัสสาวะไม่ได้นานๆ สมองจะถูกทำลายมากขึ้น เนื่องจากแรงดันในสมองสูง จนทำให้ ความจำแย่ลง เมื่อความจำแย่ลง หากทำการรักษาช้า ผ่าตัดช้า ผู้ป่วยจะกลายเป็น นอนติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สุดท้ายก็จะเสียชีวิต ส่วนการรักษานั้น หากเป็นน้ำคั่งในโพรงสมอง สามารถผ่าตัดใส่สายเข้าไปในสมองระบายสู่ท้อง ได้ ด้วยเทคโนโลยีที่ ทันสมัยมากขึ้น สมัยก่อนการใส่สายเข้าไปหนึ่งครั้ง หากว่าไม่สามารถควบคุมแรงดันในสมองได้ ก็ต้องผ่าตัดถอดสายออกแล้วเปลี่ยนใหม่ แต่เดี๋ยวนี้สามารถใส่สายเข้าไป เมื่อใส่สายเข้าไปในสมองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบายลงท้องเรียบร้อยแล้ว หากว่าแรงดันในสมองยังสูงอยู่ สามารถใช้เครื่องคลื่นแม่เหล็กเข้าไปปรับ โดยที่ไม่ต้องทำการผ่าตัดอีกได้ ทำให้คุณภาพชีวิตผู้ป่วยดีขึ้น ส่วนประเภทหนึ่งที่น่ากลัวก็คือ ผู้ป่วยที่อายุน้อยแล้วมีความจำเสื่อม คนส่วนใหญ่พออายุน้อยแล้วความจำเสื่อมมักจะไม่ยอมรับความจริง มักจะไม่ยอมบอกใครว่าตนเองมีความจำที่ไม่ดี ผู้ป่วยเหล่านี้มักจะมีต้นเหตุมีสาเหตุว่า บางรายจะมีเนื้องอกในโพรงสมองที่ผลิตน้ำมาก ก็ไปรบกวนการดูดซึมของน้ำ หรือมีการอุดตันของโพรงสมองทำให้แรงดันสูง ผู้ป่วยเหล่านี้ก็จะมีความจำเสื่อมได้ ในคนที่อายุน้อย ต้องระวังหากว่ามีความจำเสื่อมควรรีบพบแพทย์ เพราะหากว่ามีความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกในสมอง หรือมีอะไรไปอุดกั้นทางเดินของสมอง ตลอดจนมีจุดสมองขาดเลือด หรือเส้นเลือดผิดปกติในสมอง ผู้ป่วยเหล่านี้จะมีโอกาสเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นความจำเสื่อมไม่ใช่โรคที่จะต้องละเลย หรือว่าคิดว่าผู้ป่วยต้องยอมรับสภาพจากอายุเยอะก็ปล่อยให้เสื่อมไป หรือว่าเดินซอยเท้าไม่ขึ้น ควบคุมการปัสสาวะไม่ได้ คิดว่าผู้ป่วยอยู่ในวัยชราแล้วไม่ต้องรักษา หากว่าท่านให้โอกาสรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะ สาม อย่าง เดินซอยเท้า ยกขาไม่ขึ้น ควบคุมการปัสสาวะไม่ได้ ความจำเสื่อม ตรวจรักษาเร็ว ผู้ป่วยเหล่านั้นจะกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยไม่เป็นภาระของใคร
วางใจให้ศูนย์สมองและกระดูกสันหลัง โรงพยาบาลพญาไท สาม ดูแลคุณ